รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่นะคะ กับการเป็นนักแสดงแบบ เต็มตัวจริงๆ แล้วก็เป็นนักแสดงหลักด้วย กับโลกภาพยนตร์ค่ะ ก็ ว้าว มันเหมือนแบบ ความฝันและความพยายามของเราที่เราทำมาทั้งหมด ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้มันจะมาถึงแล้ว
เออ
วันที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วมี backdrop ภาพยนตร์อยู่ข้างหลังหนู แล้วก็ใส่เสื้อหนังอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีพี่ๆยืนจับอยู่ตรงนี้
มันต้องทำการบ้านยังไงบ้างคะกับบทนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้หนักมากเหมือนกันค่ะ จริงๆหลักๆเลยอย่างแรกเนี่ยเบล เราละลายพฤติกรรมตัวเองก่อน เพราะว่าส่วนตัวเบลคนกลัวผีมาก กลัวผีที่แบบว่าเปิดไฟไม่กล้านอน คือถ้านอนต่างที่ก็จะเปิดไฟตลอดเวลา แล้วก็ไม่กล้านอนคนเดียว จะต้องมี roommate หรือว่าหาเพื่อน จะต้องไลฟ์สดหรือทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าไม่เหงา อันนี้ค่ะหลักๆเลยที่จะต้องแก้ก่อน ก็มีการละลายพฤติกรรมกับ acting coach ไปค่ะ กับครูสอนการแสดงอันนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็สอง อ่านบทแล้วเรียบร้อยค่ะ
กลัวผีไหมคะสำหรับเรา ทำไมถึงรับเรื่อง
แล้วเตรียมใจไว้ยังไงบ้างล่ะเขาจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้หนูพยายามบอกตัวเองว่าคนน่ากลัวกว่าผี อ่า คือใครที่ไม่กลัวผีเขาก็จะบอกโอ้ยอย่าไปกลัวเลย เขาเขาไม่มาทำอะไรเราหรอก แต่คือเราอะมันช่างจินตนาการไง มันก็จะชอบ อะไรอย่างเงี้ย คือเรากลัวตัวเองบางทีเราหันไปดูกระจกแล้วเฮ้ย
เขาเรียกว่าหลอนไปเองอย่างนี้ป่ะ
หลอนมันมันมันมีบ้าง หนูจะชอบกลัวความมืด ก็เลยจะเอาความมืดกับผีเนี่ยมาแบบ
ผสมกัน
ผสมกัน แต่ก็จะ เอาความกลัวมาเป็น เขาเรียกว่าวิธีในการแสดงละกันค่ะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย ตัวละครของเรากับตัวเบลมีความใกล้เคียงกันอยู่
แต่หลายคนบอกว่ากชเบลสบายอยู่แล้วเพราะว่าผ่านละครคุณธรรมมาหลายเรื่อง
แล้วก็คุณธรรมมาแล้ว
ละครคุณธรรมไม่มีผีนะคะ
เออ แต่เป็นนางร้ายอะไรอย่างนี้ถูกปะ
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
เออ ก็ถือว่าหินหรือยังไงท้าทาย
คือค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตัวเบลค่ะ ยังไม่อยาก spoil ว่าเล่นเป็นใคร
อ่า
แต่มันท้าทายหรือมันหนักใจหรือกดดันหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
รู้สึกว่า ท้าทายมากกว่า ความกดดันนี่แทบจะไม่มีเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงบทบาทของตัวละครมากกว่า เพราะว่า เอ่อตอนแรกเบลกับตัวละครอ่ะ จะยังงงๆกันอยู่นิดนึงว่า เออ เรากับเขาเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ และเราจะเข้าไปเป็นเขาอะได้มากน้อยแค่ไหน เบลก็เลยลองเขียนไดอารี่เกี่ยวกับตัวละครดูค่ะ อ่ะคราวนี้เนี่ย ผลงานที่เราเคยเล่นมา มันอาจจะเป็นเรื่องหนังสั้น อาจจะเป็นซีรีส์บ้าง อาจจะเป็นละครบ้าง แต่ภาพยนตร์เนี่ยเรายังไม่เคยเลย แต่เราเคยเรียนมาบ้างอ่ะจากที่เรียนมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าภาพยนตร์เนี่ยมันจะต้องใช้ความ realistic สูงที่สุด ก็คือธรรมชาติมากๆ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ part ละครคุณธรรม ละครคุณธรรมมันจะ
โอเวอร์หน่อย
over acting คือเราเล่นเป็นตัวเราที่ใหญ่ๆ อะไร แต่ภาพยนตร์มันคือ แทบจะเป็นชีวิตจริงอ่าแล้วยิ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้แรงบันดาลใจแล้วก็นำมาจากเรื่องเล่าจริงๆในเรื่องของข้างบ้านจากรายการ The Ghost ค่ะ ก็แอบถามพี่แจ็คมาเหมือนกันว่ามีแต่งเติมบ้างไหมพี่แจ็คก็บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็โอ้โหแอบตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่า จากที่เรา read through แล้วนะคะ for reading แล้ว มันมีหลายฉากมากๆที่ เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอมันมัน
มันต้องมีอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ็คก็บอกว่า ก็เลยรู้สึกว่า สำหรับแฟนๆ The Ghost นะคะแล้วก็แฟนแฟนที่ชอบดูหนังผีเบลคิดว่าเรื่องนี้น่าจะสนุกแล้วก็ตอบโจทย์อยากให้รอดูแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะสำหรับเรื่องข้างบ้าน
ถือว่าหน้าใหม่ได้มาหรือเปล่า
ก็รู้สึกว่าปังนะ
เพราะทำหน้ามาใหม่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เข้ามาได้เล่นหนังเรื่องแรกอะไรอย่างนี้เป็นนักแสดงหนุ่มเต็มตัวเกี่ยวไหมหนูดูเป็นตัวอะไร
มันเกี่ยวไหมเออ
หนูเชื่อนะ คือจริงๆแล้วอะหน้าเก่าหนูอะก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะหนูหนูก็รักทุกอย่างรักทุก part รักทุกช่วงวัยของหนูเลยที่หนูเป็นนะคะ แต่ว่าก็พาหนูมาจนถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อ เราก็ทำการบ้านกับหน้าเราแล้วจริงๆแหละว่าหน้ากล้องอะอะมันจะมีร่องน้ำหมากนะมันจะมีร่องแก้มมี ความพุ่งไปนิดของจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะให้มันกลมกล่อมแล้วก็ยิ่งมาเล่นภาพยนตร์เนี่ยอยากได้ในเรื่องของความธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิ่งไปทำอะไรมาบ้างครับตอนแรกบอกว่าตอนแรกแอนคือทำจมูกใหม่อะไรเงี้ยแต่เห็นว่าเหมือน
ก็เลย
มันหลายอย่างอยู่เหมือนกันเออ
ไปไปทำอะไรบ้างครับ
พอกลับมาอีกทีคือพันทั้งหน้า
ทำอะไรมาบ้างลูก
บอสบอกว่าอาจมูกอย่างเดียวพอแล้ว
เออ
พอไปถึงที่เกาหลีคุณหมอวาดเต็มหน้าเลยค่ะเราก็ตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมออันนี้วาดเล่นหรือเปล่าหรืออะไรคุณหมอบอกว่าถ้าอยากให้ละมุนขึ้น อาจจะต้องตรงเนี้ยนิดนึงก็คือเติมไขมันค่ะแต่ว่าเราก็แอบกลัวว่าอุ้ยเราจะมันจะดูโอเวอร์มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นหรือเปล่า ก็เลยบีบคุณหมอว่าขอนิดเดียวจริงๆนิดเดียวแบบสิบวันแล้วออกงานได้เลยอ่ะก็เป็นไปตามนั้นจริงๆค่ะ
ก็มีแค่เติมไขมัน
เติมไขมัน
มีเติมไขมัน
จมูก
เนี่ยเติมไขมันทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเติมอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แก้
หน้า
จมูกเปลี่ยนมา
จมูก ใช่ค่ะแล้วก็ลดชั้นตานิดนึงค่ะให้เล็กลง
แต่พอทำออกมาเปิดมาปุ๊บคนก็คือมาว่ามันดันไปคล้ายกับพี่อิงฟ้า
พี่ฟ้า ไม่รู้ตอนนี้ว่าเป็นอิงฟ้าสามหรืออิงฟ้าสองเพราะว่าอันที่มาเขาร่วมตำแหน่งเป็นอิงฟ้าสองแล้ว
จริงๆตอนแรกอะหนูแซว เอฟ ซี แซวแฟนๆเล่นเฉยๆค่ะว่าเรายื่นเล็บอาร์มชู
อ๋อ
อะไรอย่างนี้แต่เพราะว่าอาร์มชูยื่นเล็บพี่ฟ้า
เออ
อ่ะอันนี้คือเราแซวเล่นนะคะแต่ก็ดีใจที่มีคนทักเราว่าเราอะหน้าคล้ายน้องอาร์มด้วยแล้วก็หน้าคล้ายพี่ฟ้าด้วยโอ้แต่ถ้าจะให้หนูสวยเป็นพี่ฟ้าหนูอาจจะต้องหมดเงินอีกเยอะค่ะ
เออ
หลายคนมองว่าตอนทำมาก็จะเหมือนอิงฟ้ามากกว่าสำหรับตัวคนเดียวคิดว่าเราเป็นที่สองหรือที่สามครับ
เอาจริง หมายถึงที่สองที่สาม
ก็คืออีฟ้าสองหรืออีฟ้าสาม
ขอเป็นน้องสาวพี่ฟ้าดีกว่า ที่หน้าคล้ายพี่ฟ้า
แล้วเรารู้สึกไหมว่าเออมันก็คล้ายเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เบลว่าเบลไม่ไม่เหมือนนะไม่ไม่เหมือนค่ะคือเราด้วยความที่เจอพี่ฟ้าบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าพี่ฟ้าเขาก็มีความสวยมีความน่ารักหน้าเขาจะมีความน่ารักน่ารักจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่คนมองว่าคล้ายเบลว่าอาจจะบางมุมมากกว่าที่ระยะหันอะไรแบบเนี้ยโครงใกล้ๆ
ตอนที่ไปทำมีส่ง reference ไหมครับหรือว่าบอกหมอเลยว่าต้องธรรมชาติ
จริงๆเลยอ่ะหนูเปิดเล็บพี่เชอเอม จมูกนะคะแล้วก็จมูกน้องเกรซ อันนี้ที่ชอบเลยน้องเกรซ น้องเกรซสระบุรี
ก็คือเพื่อนเพื่อนนางงามเราเลย
ใช่ค่ะน้องเกรซจมูกน่ารักมากเลยอ่ะอยากพี่อยากได้ทรงนี้พี่เอมจมูกสวยมากเดี๋ยวขอถ่ายไปสรุปพอไปถึงหน้างานที่เกาหลี ไปเปิดเล็บภาษาจีนให้คุณหมอเฉยเลย
อ่า
ใช่ค่ะย่อใช่ย่อคุณหมอนี่ <laughs> ปึ๊บปั๊บแล้วก็คุณหมอก็เนรมิตเลยค่ะหน้าดีใช่
เป็นไงบ้าง เข้าที่เร็วเหมือนกัน
จริงสิบห้าวันมหัศจรรย์
เหมือนห้าวัน หรือว่าเราดูแลตัวเองดี
น่าจะเป็นที่เทคนิคคุณหมอค่ะแล้วก็นวัตกรรมของเกาหลีมากกว่าเพราะว่ามันมีตู้อบแคปซูลแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะเครื่องอบ สีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้ลดช้ำลดบวมไว อ่าแล้วก็
ประเมินราคาเขาบอกว่าหลักล้านเลย
น่าจะ
เราไปเท่าไหร่กันลูก
พี่เอ๋ของโรงพยาบาลนานะบอกว่าล้านหนึ่งค่ะ
หน้านี้เท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
ประมาณล้านหนึ่งถือว่าคุ้มไหมถือว่าคุ้ม
คุณได้ล้านหนึ่งเนาะ
โอ้
นะ
หนูว่าก็คุ้มนะคะตอบโจทย์เพราะว่าจมูกได้ความธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็มันจะไม่ฟีบเหมือนตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนชั้นตาเนี่ยตอนแรกมันจะมีความกลมโตหนานิดนึงเราก็ลดให้มันเล็กลงแต่อันนี้ตาหนูจะยังบวมๆอยู่หน่อย ใช่แต่ว่าพี่ๆชอบไหมคะหน้าละมุนขึ้นไหม
น่ารัก
เด็กๆอ่ะเด็ก
สวยเป็นล้านเลย
มันหวาน
แล้วหนูชอบไหมสำหรับตัวเองคิดว่าพอใจกับตอนนี้หรือยัง
หนูชอบนะ พอใจค่ะพอใจจริงๆอะหนูก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยน ให้เราอะกลายไปเป็นแบบอีกคนนึงเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นเราอยู่แต่ว่าเราอยากจะให้มันดูเด็กลงนิดนึงเพราะว่าอายุเราใกล้จะเลขสามแล้วแต่เราไม่อยากให้ ให้ให้หน้ามันไปก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราอยากจะดูเด็ก
โอ้ เออพี่เบลพี่เบลถามคือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่ได้หนี
เอาเลยเหรอคะ
จริงๆมันจะยุบลงไปอีกไหมพี่เบล
เออตอนนี้มันเข้าที่หมอบอกว่าจะอะไรกี่เดือนเข้าที่
มันเหมือน ที่อะ
หมอบอกว่าจะยุบอีกอีกค่ะเพราะว่าวันนี้วันที่สิบห้าเอง
แล้วน้ำจะเปลี่ยนไปอีกไหม
สิบห้าวันเองเหรอที่ทำมา
สิบห้าวันค่ะ
แล้วน้ำจะเปลี่ยนไปอีกไหมอ่ะ
จะหวาน
เออมันจะหวานละมุนขึ้นอีกไหม
อันนี้หนูก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงแต่ตอนแรกเลยอะค่ะ เจ็ดวันแรกอะหนูชอบหน้าตัวเองแล้วนะเพราะว่ามันมีความแบบ เฮ้ย มันดูแบบ น่ารักน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันที่สิบ พอมันเริ่มยุบค่ะ ทำไมเหมือนเดิมแล้ววะ พอส่องกระจกอะค่ะตื่นมาปุ๊บ ทำไมเหมือนเดิมแล้วเหมือนไม่ได้ไปเกาหลีมาเลยเอ๊ะหรือเราบอกคุณหมอว่าให้เราเติมน้อยไปนิดนึง เพราะว่าเราไปบีบคุณหมอไปเยอะว่าเอานิดเดียวจริงๆ
เออเออ
พอยุบปุ๊บทีนี้แทบดูไม่ออกเลยแต่ว่าพอดูจากในกล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ายังมีอยู่ค่ะหน้าผากดูละมุนขึ้นนิดนึง
เออ เออ
ใต้ตานิดนึงร่องแก้มขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็คือแต่งหน้าหรือทำอะไรได้ปกติ
ปกติค่ะแต่อาจจะมีรอยช้ำอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ
อันนี้คือ
เนี่ย
เราตั้งใจจะไม่เติมแล้วจนกว่าจะประกวดเข้ากอง
ใช่ค่ะ
แกรนด์อินเตอร์ใช่ไหม
เบลคิดว่าเท่านี้โอเคแล้ว
แล้ว
เพราะว่า
อ๋อหน้านี่จะอยู่ไปถึงแกรนด์อินเตอร์
เท่านี้แล้วเบลกะว่าจะไม่ละค่ะอาจจะเพิ่มในเรื่องของพวกผิว
ทรีทเมนต์ไป
ตอนเนี้ยเราเคลียร์เรื่องหน้าเราอะจบไปแล้ว part นี้เพราะว่าต่อไปเบลจะไปจริงจังในเรื่องของการเรียนแล้ว ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของหุ่นแล้วก็เชิญเรื่องการตอบคำถามใช่ค่ะ
คุณพ่อว่ายังไงบ้าง บอสเนาะ
สำหรับหน้าใช่ไหมคะ
บอสณวัฒน์ใช่ว่าพอหรือยังหรืออยากให้ไปทำอะไรเพิ่มเติม
จริงๆบอสโอเคแล้วค่ะบอสโอเคแล้วบอสเห็นแล้วค่ะบอสบอกเออโอเคนะเออดูเด็กลงไปเยอะ แค
ไม่มี่ใคร
นี้ก็
ไม่มีใครมาว่าเรื่องจมูกเราเนาะกระเบลเอ้ยกดกระเบล
พอใจ หนูชอบมาก
เออ
จริงๆส่วนตัวหนูชอบนะคะหนูชอบก็เป็นเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจอยากให้เป็นใช่ค่ะก็คือตรงนี้ดูแบบอุ้มๆหน่อยแล้วก็ ดูแบบไม่ได้แบบโด่งมากพุ่งมากเกินไป
ข้างๆหน้าคล้ายหลายคนเหมือนกันนะในการ
อยากโดนทักบ้างว่าโอ๊ยหน้าเหมือนกชเบลจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
อ่า
ก็ตอบใจกันงามเลยลูก
จะได้แบบเออเราเป็นต้นแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเรื่องของ ความคล้ายพี่ฟ้าเนี่ยอยากคล้ายพี่ฟ้าในเรื่องความเก่งมากกว่าใช่
เออ ตอนนี้เหมือนกลับมาเล่นภาพยนตร์เนาะหลายๆคนก็จะไปโฟกัสว่าการประกวดหลักจะยังไงมันจะเวลาชนกันไหมหรืออะไรยังไง
เนี่ยค่ะอย่างที่เบลบอกว่าเรา plan ในเรื่องของการไปแก้จมูกเนี่ยล่วงหน้านะคะทีนี้เนี่ยตอนนี้จบแล้วเราก็มา concentrate ในเรื่องของการเตรียมตัวในการประกวดมี เริ่มทักทายเพื่อนๆแล้วนะคะแล้วก็เรียนภาษาเรียนตอบคำถามกับพี่เอมนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการวาง ตารางให้ไม่ชนกับการถ่ายภาพยนตร์ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับเราก็คือ
หนูคิดว่าโอเคหนูคิดว่าโอเคประมาณนี้กำลังกำลัง
ร่างกายพร้อม
กำลังดีค่ะ
อ่า
อย่างเดือนหน้าเนี่ยก็ถ่ายภาพยนตร์เต็มตัวเลย ใช่ค่ะที่หลักๆเลย
เต็มที่
แต่ว่าเวลาค่ะมันจะยังมีช่วงแกปอยู่อ่ะเดี๋ยวเบลก็ลองอาจจะเป็น คิวที่ยังไม่มีเราเข้าฉากเราก็จะเป็นการทบทวนอ่ะ
มันมีประเด็นเรื่อง ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยบ่อยไหมแม่เบลเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองเนี่ยมันต้องใช้ภาษาอังกฤษ
เต็มที่ค่ะเต็มที่เราจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแต่ว่าเราวัดจากตัวเราดีกว่าว่าวันนี้เนี่ย ตอนแรกเราเริ่มต้นจากศูนย์ในเรื่องของภาษาเรายังไม่มีความกล้าและเรายังกลัวอยู่เลยแต่ณวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะ เรารู้สึกว่าเรา confidence มากขึ้นเรากล้าที่จะพูดในสำเนียงแบบที่เราเป็นนี่แหละภาษาเราอาจจะไม่ได้ native ร้อยเปอร์เซ็นต์มากแต่ว่าณวันนี้ เราเก่งมากกว่าเมื่อวานเราเก่งมากกว่าสองเดือนที่แล้วแค่นี้เรา happy เราภูมิใจแล้วค่ะ
ปกติว่าหลังมาหลังมงเสร็จแล้วไม่ค่อยเห็นออกงานคู่บอสเลยเห็นแต่ลองหนึ่งออกงานคู่บอสอะไรอย่างเงี้ยมีน้อยใจบ้างไหมกับงาน
ไม่ ไม่เลยเพราะว่าเบลว่าพี่เอ็มเขาก็มีความเก่งในแบบของเขาอะนะคะเอ่อแล้วแต่บริบทของงานมากกว่าค่ะอืมเช่นเอาพี่เอ็มไปเป็นพิธีกร พี่เอ็มอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไป train ในเรื่องของการตอบคำถามหรือว่ามีส่วนช่วยป๊าป๊าในการออกงานมากขึ้นมากกว่าหนูอะไรเงี้ยอีกอย่างเนี่ยตัวเบลเองอะเราไปเกาหลีมาด้วย
เราน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วเราน้อยใจไหมที่พี่เอ็มเขาบอกพี่เอ็มตลอดเพราะว่าเหมือนแบบว่า ภาพที่พี่เอ็มสอนเราพี่เอ็มอะไรแบบนี้พี่เอ็มตอบคำถามแล้วออกมาแล้วคนก็มองว่ามันถึงยุคที่แบบว่าลองหนึ่งต้องมาสอนคนมงแล้ว
ค่ะ ไม่ค่ะเหมือนที่เบลบอกไปเมื่อกี้เลยว่าแต่ละคนก็จะมีความเก่งมีความชำนาญมีเขาเรียกว่าอะไรนะทักษะที่แตกต่างกันออกไปอย่างพี่เอมเนี่ยเขา ถนัดในเรื่องของเอ่อ ปรัชญาในเรื่องของ คำพูดลักษณะชุดความคิดพี่เอมอยู่กับการอ่านหนังสือมามากอย่างตัวเบลเนี่ยเบลก็ เอาเวลาของเราเนี่ยไปอยู่กับการแสดงมามากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเบลรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นความน่ารัก ของตัวเบลกับพี่เอมแล้วก็ ผู้เข้าประกวดทุกๆคนนะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่เอมเขาไม่ได้อยากจะให้ความรู้หรือแชร์แค่กับหนูแต่เขาอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนด้วยใครก็ตามที่สนใจอยากจะเรียนพี่เอ็มก็พร้อมที่จะแชร์ให้และเบลก็มองว่า อยู่ที่มุมมองแล้วก็อยู่ที่ ชุดความคิดของ ของคนดูแล้วล่ะว่าจะมองยังไงถ้ามองว่า อุ้ยตายละ ลองหนึ่งมาสอนคนมงอะไรเงี้ย เบลเบลรู้ feedback ตรงนี้เบลก็ไม่ได้รู้สึกน้อยใจค่ะไม่มีไม่มีเพราะว่าถ้าเราน้อยใจเราคงไม่ตั้งใจที่จะไลฟ์สดตั้งแต่แรกหรือว่าบอกกับแฟนๆทุกคนว่าเรากำลังจะเรียนแม้กระทั่งชาวด้อมของหนูก็ดีใจด้วยซ้ำที่วันนี้เนี่ยเราจะได้ train กับพี่เอมนะหลังจากเรียนเสร็จวันนั้นเราก็ไปกินหมูกระทะด้วยกันอีก ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคไม่เอาเดี๋ยวค่อย